สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
นี่นะ
ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
รัฐบาล
ผมอยู่แถวนี้ สุพรรณบุรีจะเข้าชัยนาทฮะ
ชัยนาท
เรากำลังจะ ไปอุทัยธานีแต่ว่า
อุทัยธานี
เดินทางรู้สึกว่าช้ามาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวอีกครั้งหนึ่งซึ่ง รถ ผู้คน ก็ออกท่องเที่ยวกัน
อืมอืม
Google ก็เลยนำทางผมมาเส้นทาง เอ่อ เส้นเป็นเส้นถนนชนบท
บัว
เหมือนกับเบี่ยงหนีสภาพรถติดฮะ เหมือนกับเส้นทางนี้จะไม่ผ่านตัวเมืองอุทัยธานี เพราะว่าเราจะไป หุบป่าตาดครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ตามที่เคยคุยกับเพื่อนๆตอนนั้นที่มาอุทัยธานีครั้งก่อนนู้นแล้วก็อยากจะไปหุบป่าตาดแต่ว่า ไปไม่ได้เวลาไม่อำนวย พี่โดครับพี่โดสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
ครูตั๊กสวัสดีค่ะ วันนี้เราหลังจากเรา ออกจากกทมมาก็สายๆนะครับ ถนนหนทางพอออกเส้นทางชนบทหน้าฝนก็จะเห็นอะไรเขียวขจี แปลกหูแปลกตาเปิดกล้องให้เพื่อนๆดูกันครับ
อืม
พี่โด หิวหรืออิ่ม
หิวอิ่ม
ตอนนี้หิวหรืออิ่ม
อิ่ม
อิ่ม <laughs> กินขนมจีนไป
ขนมจีน
สองชามแล้วก็
ขนมชาม
ต้มไก่ต้มขมิ้นอีกถ้วยเบ้อเร่อเลย นี่ฮะให้เห็นทุ่งหญ้าครูตั๊กอันนี้กำลังออกรวงเนาะ
ข้าวข้าวมันออกรวงแล้ว
ข้าวออกรวงแล้ว นี่ดูดิ
นี่
ถ้าอีสานเขาเอิ้นว่าข้าวดอก
ก็เลย ข้าวเลยนะ
ข้าวบอ
ข้าวดอก ข้าวดอกคือข้าวที่แบบว่าเห็นไอ้นั่นน่ะ ไอ้ข้าวไอ้นะ
นี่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 
น้ำนมเหรอข้าวยาคูเหรอ
ข้าว
อยากไป
ไม่ใช
อะไรทำนองนั้นป่ะไม่ใช่
่ ข้าว ข้าวเม่าถ้าอีสานเรียกข้าวเม่าแบบ
อ๋อทำข้าวเม่าอีสาน
ไอ้ที่มันไอ้ที่เขียวๆหอมๆเอาใส่มันกระตุกตักทำคลิปมา
เย็น ตรงแล้ว
เออตอนนั้นที่เราเคยทำคลิปครั้งหนึ่งเนาะ
นั่นน่ะ อ่า เออข้าวเม่าเนี่ยมันกำลังสี นั่นน่ะกำลัง
แล้วตอนนั้นเราไปเที่ยวกับแม่ติ๋วที่ว่าแวะซื้อ
ใช่ใช่ที่
ตอนนั้นเราไปไปไหนนะบ้านผือเหรอ ใช่ไหม
ไปที่อะไรเลย
วัดป่านาคำน้อยเหรอ
วัดป่านาคำน้อย
นะนะ นาคำน้อย
เออ อันนี้ก็เผาเขาอะไรเนี่ย
เออลูกอ่อน
อร่อยมากแซ่บหลาย
โดนี่อะไร ไฟอะไร
ไฟไหม้
เขาเผาหญ้า เผาหญ้าครับ
ของย่าพี่แหม่ม
อืม
พี่แหม่มที่หนึ่ง
Google พาหนีรถติดมาฮะ เข้าสู่เส้นทางชนบท
พี่บ้างเอ๊ะ
ทุ่งนา ทุ่งมัน
ลำพูน
ไร่อ้อย ขับอยู่คันเดียวนะฮะ ขับเป็นกลางถนนเลย ขับสบายมาก เป็นถนนที่เราไม่เคยมาครับ เพราะเรากำลังจะมุ่งหน้าไป หุบป่าตาด ไม่รู้เขาจะพาเราลัดไปแล้วจะไปโผล่ที่ไหนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ค่อยมีรถฮะ
โอ้
ขับสบายดีครับ บรรยากาศดี นี่ครับ ไล่มันนะคุณเนาะ
ไล่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไล่มันไล่อ้อย เราขับเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแหละ แต่ว่า Google พามา ขับรถเป็นชั่วโมงและอยู่ถนนที่ ผ่านไร่มันไร่อ้อยทุ่งนา เป็นเกษตร แทบจะทุกอย่างเลย นาข้าวก็มี บรรยากาศดีมากครับ ได้ขับรถชม ทุ่งนา ไร่อ้อยไร่มัน เห็นวิถีชีวิต ชาวบ้าน ขับผ่านหุบเขา
ตัว เออ
อันนี้ก็เป็นหุบเขา ผ่านวัด
เออ
ที่มี บรรยากาศแปลกๆครับเพื่อนๆอันอันนี้ทุ่งนาข้าวเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
นาข้าว
คิดถึง
นี่ เนี่ย
เฮ้ย ไง
นี่อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะมีภูเขาขึ้นมา วัด
ถึง
วัด วัดอะไรป้ายป้ายก็ มองไม่เห็นตัวหนังสือฮะ แต่ว่าวัดนี้อยู่มี ภูเขาขึ้นมาสวยด้วยเนี่ยดูดิ มีองค์พระ ตั้งเรียงรายอยู่ในอยู่ในป่านะนั่นนะ อ่าดีครับบรรยากาศแปลกๆที่เราไม่เคยมา ครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ขับมาเส้นทางเนี้ยผมเจออันนี้ บ่อยมากเลยไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
คืออะไร
เจออยู่แถวๆหน้าบ้าน ชาวบ้าน เนี่ย เอฟ ซี ท่านใดรู้จักมั้งครับเนี่ยเขาเป็นเป็นถังแบบเนี้ย เข้าไว้ทำอะไรไม่รู้เห็น
อ่ะเนาะ อืมอืม
ตรงทางเข้าบ้านของแต่ละบ้านเจอเยอะมากเลย
มองบ้าน เยอะมาก
คุณว่าคืออะไรเนี่ย
อะไร
ไฟให้ทางสูงอ่ะ
ไฟไหม้
เหรอ เขาไว้จุดจุดบอก ทางเหรอ
น่าจะประมาณนั้น
มานาน
ดูสิ
เดี๋ยวเด้
อืมเห็นตลอดทางเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิไปไปเรื่อยๆบนเส้นทาง ทางหลวงชนบทที่เราขับมาเนี่ย เอฟ ซี ท่านใด
สี่
พอมีความรู้ไหมฮะ เข้าไว้ทำอะไร สองฝั่งเลยอะ
ตั้งแต่
เหรอ จุดไฟเหรอกลางคืนเหรอ
ไป
ให้ทาง
อืม แล้วปิดกระจก เราขับรถมา อยู่เส้นทางหลวงชนบทนี่ เป็นชั่วโมงแล้วนะฮะ ตาม Google Map มาที่จะไปหุบป่าตาด อันนี้เหลืออีก บอกว่าอีกสี่สิบ ประมาณสี่สิบนาทีถึงที่พักครับ เราอยู่ ในจังหวัดอุทัยธานีแล้วนะครับ แต่เป็นเส้นทางที่ ผมไม่เคยมา บรรยากาศดีฮะวิ่งมีภูเขาล้อมรอบ ข้างขวานี่ก็เป็นภูเขา เดี๋ยวที่พักของเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับหุบป่าตาดนะครับ กำลังมองบรรยากาศแถวนี้มีร้านอาหาร มี ตลาดมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเข้าที่พักแล้ว คงจะต้องหาอะไรรับประทานนะ แต่น่าจะไปอีกสักประมาณสามสิบกิโล อ่ะโด จะร้องเพลงอะไร
จะร้องเพลงอะไร
อ่ะหากแม้น หนึ่งสองสาม หากแม้นเลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือก เกิดอย่างไร
หากแม้นเลือกเกิดเอ็นเอ็นเอ็นได้คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไรก็ ก็ ก็ตามใจก็ตามใจเขาปรารถนาอืม แต่แต่ตัวฉันแต่ตัวฉัน
นั้นขอตั้ง
ขอตั้งสัจวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนาเมื่อมาใกล้ควร จะจะร้อนบิ้วกายใจระบม คนทุกคนเลือกเกิดเป็นลมก็ลูกอ่อนเนื้ออ่อนละมุนเนอะนะ อย่าอย่าหนาวนัก ขอเอารักวาง
วางไว้
วางไว้เป็นทุนขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่นเกิดเป็นมนุษย์สำหรับนา ง อื อย่าอย่าเกิดมาเป็น
อยากเกิดมาเป็นสี
สีแดงแต้มแต่งตองเล่มในปากโป
แต้มแต่งสองเล่มฝีปากคุณ
อย่าเกิดเป็นแต้มเป็นหอมอุ่น
เกิด หอมคุณ รูปไล้เนื้ออุ่น
ไร้เนื้อ ตองปลา
ท้อง
อย่าเกิดเป็นน้อยค่อยคอ
น้ำพุร้อนเสมอทองนะ
ค่อยคอไว้อย่าอย่าเป็นดอกไม้ที่ปะทูอย่าถูกล่วมหอ ในนาง
ไม่สา ง
จะขอเป็นแหวนสวมก้อย
ก้อย
เป็นกำไล
ร้านกาแฟบรรยากาศดีฮะ
สวมใส่มือน้อยมือ มือเป็นรอยขอปลาน้องอุ่น
คล้ายๆเนินมะปรางเหมือนกันนะครับแถวนี้
อย่าแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่ตาบาขอเกิดเป็น
อ๋อมีแก๊งช็อปเปอร์
วอนข้าเพื่อนางนวลน้องได้กอดหมอน
มอน
เออเออ เออ
อืมอืมอืม
เออ
ข้าวโพดไหมคุณเนี่ยหรืออ้อย
จะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำไลสวมใส่มือน้อย
นี่นี่ข้าว
มือตามรอน้ออ่อนละมุน
เหมือนคนปูพรมสีเขียวไว้เลยครับ
อย่าแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่ตาบาขอเกิดเป็นวอนข้าเพื่อนางนวลน้องได้กอดหมอน
อ่าปรบมือ
เก่งมาก
ฮะ
เก่งมาก
เหรอ
อันนี้อะไร
เดี๋ยว
วันนี้ก็ก็ต้องมองมองแหล่งอาหารไว้ด้วยครับเดี๋ยวเข้าที่พักแล้วต้องหาข้าวกิน
ฮะ อันน่ะ
เราจะกินอะไร หรือว่ามีตลาดไหมนะครับ สำรวจเส้นทางไปพร้อมกันครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีนะคุณ มีภูเขาขึ้นเป็นหย่อมๆเหมือนเนินมะปรางเลยอะ เราไม่เคยมาอุทัยธานี ใน แถวแถวนี้เลยเอามี อะไรเนี่ยนักเลงมาขวางหน้ารถ
เอ๊ะ เล ง ได้
ทริปนี้เปิดกล้องให้เพื่อนดูถนนชนบทฮะลัดเลาะมาไม่ได้วิ่งถนนใหญ่เลย พอบ่นว่ารถติด อากูก็พาเข้าลัดเลาะ
ร่วม
บรรยากาศแบบนี้เลยฮะถือว่าได้ เที่ยวชมบรรยากาศ นี่นี่ดูนาข้าวอันนี้ดิสวยน่าดูเลย เนาะ เมื่อกี้ผ่านวิวสวยๆไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆเยอะฮะ
สวยงามมาก
นี่ดูดิ สวยงามมากเลย เนี่ยมุมเนี้ยเนาะคุณ มุมนี้สวยงามมากเลย นาข้าวแล้วก็
เปิดถูกแล้วให้มันจะถ่ายรูป
เป็นขุนเขา อ่ารถโล่งๆไม่เป็นไรไม่เกะกะใคร เนาะ เป็นบรรยากาศขุนเขา อยู่เป็นฉากหลังแล้วก็เป็นนาข้าวมีนกกระยาง
มีนกกระยา
คลิปนี้ขับรถชมบรรยากาศ ต่างจังหวัดครับเพื่อนๆคนเขาจอดถ่ายรูปด้วยนะ
จอดตรงนี้นะ
นี่ฮะ อ่า
นี่หน่อย
นี่ฮะ
โอ้ยต้องจอดเสาไฟเออ
ทุ่งนา
เออนี่มัน
เลยเสาไฟหน่อย
โอเค
นี่ฝั่งนี้ทุ่งมีทานตะวัน
ทานตะวัน
อืมเขาทำเขา
ทุ่งทานตะวัน
ดาวเรือง
ทำรั้วเตี้ยๆดาวเรืองเออ
ดาวดาวตะวัน
นู่นน่ะทานตะวันนู้นสองสามต้น
ตะวันวอเวน
ดาวเรืองแซมกับทานตะวันอยู่
ตะวัน อืม
อืม
ตามขับนี้มันจะตาย
เดินเดินกรี
คนก็จอดถ่ายรูปกันนะวิวบรรยากาศตรงนี้มันถนนโค้ง
เลือดน้ำ ขับรถเยอะ
เนาะ และเขากางร่มให้รถไถ รถไถเขาเอาไว้วิทน้ำเนี่ยร่มก็สวยเลย
อื
<laughs> เป็นพล็อตถ่ายภาพได้สวยงามพอดีเลย
ม
นี่ครับ
เดิน
ขับรถชมบรรยากาศโดปิดหน้าต่าง
พี่ตา
อย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดเพลง
เออ
<laughs> ถ่ายอะไรถ่ายอะไรก่อน
อืม
ว่าถ่ายคลิปก่อน
ตอน
เพิ่งเปิดเพลง
เออ อืม
เหมือนเนินมาปางอ่ะเหมือนเราไป
มาปาง
ทีแรกตอนมาก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะพิษณุโลกหรืออุทัยธานี
เออที่ ที่ดโล อุทัยธานี
แต่พิษณุโลกเคยไปแล้วแล้วก็เนินมาปรางเขาก็
นะ
ค่อนข้างจะดัง
จะดัง
ก็เลยคิดว่าคนคงเยอะฮะ ก็เลยตัดสินใจมาอุทัยธานีดีกว่าในเส้นทางใน
คน ฟัง
มุมมุมของอุทัยธานีที่เรา
ไปเปิดมา
ไม่เคยมาก็คือมุมนี้ครับเพื่อนๆ
ฟังฟัง ตรงตรง วับ
เสียงไงจี๊ดจี๊ดอ่ะจักรจันทร์เรไรใช่ไหม
อะไร
เสียงจักรจันทร์
ยังไง
ทุ่งนา
ทุ่งนา
ทุ่งนาป่าเขาขุนเขา
ทุ่งนาภูเขา
เออเอากระจกบังแสงนิดนึงนี่แสงจ้าเกินไปฮะ
นี่นี่นี่
เขาเป็นเขาเป็นลูกๆโผล่ขึ้นมาเนะมันไม่เป็นเทือกเขานะคุณ เป็นลูกๆโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ก็เลยทำให้มีวิวที่แปลกตาฮะเพื่อนๆไปต่อ อีกไม่นานก็จะใกล้ถึงที่พักแล้วครับ ข้ามลำประโดง ย่านนี้ก็นับว่าอุดมสมบูรณ์นะ เพราะก็มีลำประโดงมี น้ำอุดมสมบูรณ์ อุทัยธานีก็เป็นเมืองที่ทำการเกษตรได้อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีฮะเนี่ย ดูทุ่งนาตรงนี้ดิ วิวสวยมากเลย อ้อมกอดของขุนเขาก็มีทุ่งนาสวยๆ แล้วเรามาหน้านี้เนาะ เก็บเกี่ยวไปแล้วก็มีกำลังขึ้นก็มี สวยงามฮะ พวกที่ชอบขี่จักรยานนะ เป็นเส้นทางจักรยานขี่ชมภูเขาขี่ชมทุ่งนาป่าเขา ไม่ป่าหรอกไม่มีป่าแล้ว เพราะว่า เป็นชาวบ้านมา จับจองพื้นที่ทำเกษตรกันน่าจะหมดแล้วล่ะครับ นี่ไงเนี่ยดูดิ ถ้าตรงนี้เขาเรามาทันตอนนี้เขายังไม่เก็บเกี่ยวนี่เขียวเลยเนาะ เป็นอีกฉากหนึ่งเหมือนกับ เมื่อกี้นี้เลยอะ
อืม
แล้วก็แต่ละบ้านเขาก็เข้าใจนะเขาไม่ทำรั้วสูงนะคุณ เนี่ยเขาทำรั้วแบบรั้วคาร์บอยอย่างเงี้ย มันไม่บดบังทัศนียภาพอ่ะ
บ้านสวย
ในแต่ละบ้านดูบ้านนี้ดิ
เขา
หรือหรือว่าเป็นรีสอร์ทไม่รู้บ้านนี้ หรือบ้านเขาอ่ะเนาะบ้านอ่ะเขาทำสวยอ่ะ
บ้านเขา สวย
ให้ได้ชมธรรมชาติ
ไม่สวย
เนาะ
อืมสวย
ถ้าเรามีที่อย่างนี้เราก็สร้างเนี่ยแล้วทำรั้วแบบเนี้ยมันไม่บังทัศนียภาพ มันบรรยากาศมันเข้ากันน่าดูเลย
สวยงามมาก
อืม นี่ โอบล้อมมองไปทางไหนก็เจอภูเขาอะ ภูเขาล้อมรอบตัวเรา ดูฝั่งนี้มั่งครับเพื่อนๆ คลิปนี้มีแต่พาเพื่อนๆชมวิว ชมวิว ในการเดินทางนะฮะ แล้วก็หนีรถติดได้เป็นอย่างดีครับ จากเราลัดเลาะอยู่ในทางหลวงชนบท มาพักใหญ่ๆก็มา ตรงนี้ครับเป็นเส้นที่ หุบป่าตาด แต่ว่าเลยไปละ หุบป่าตาดเนี่ยอยู่ทางซ้าย เราจะต้องเข้าที่พักก่อนครับ วันนี้คงไป หุบป่าตาดไม่ทัน ก็ พรุ่งนี้เช้า หาข้าวกินแล้วค่อยมาเที่ยว พาเพื่อนๆไปเที่ยวหุบป่าตาดครับ ตอนนี้ ถนนนี้ก็มีสองฟาก มีแต่ต้นสักเนาะ เพราะว่าชื่ออำเภอเขาอำเภอลานสักอะที่เนี่ย อุทัยธานีก็ มีผืนป่าติดกับจังหวัดกาญจนบุรีติดกับทุ่งใหญ่นเรศวรนะฮะ
จังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าเข้าตัวเมืองอ่ะเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้าของผมก็จะเห็นว่า
จังหวัดกาญจนบุรี
มีวงเวียนช้าง
จังหวัด
มีสัญลักษณ์มีเป็นช้าง เพราะเมื่อก่อนก็คงจะ
จังหวัดกาญจน บุ
เลี้ยงช้าง แล้วก็มีการล่องแพไปที่
จังหวัดกาญจนบุรี
แม่น้ำสแกกลัง
น้ำ กลาง
นะครับ
ไตโยก
ในสมัยก่อนเนาะ
ไปไตโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เออ เออแต่ตอนนี้เราอยู่อุทัยครับพี่โด
ไตโยกนะ ไปไตโยก
ใช่ ตรงไซโยก โดโดนึก
ไปไตโยก
นึกว่าถนนเหมือนกับเมืองกาญใช่ไหม
ไปไปเมืองกาญ
ถนนบรรยากาศเหมือนเมืองกาญใช่ไหม
เมืองกาญใช่ไหม
เอาครับ เดี๋ยวเรา
ใช่อันนี้จังหวัดอุทัยธานี
เข้าที่พักก่อนน่าจะอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีก็จะถึงที่พักแล้วครับ
อุทัยธานี อุ อืม
เพราะว่าอยู่อำเภอลานสักที่พักของเรา อำเภอลานสักก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับ ถึงที่พักของเราแล้วครับ
อืม
ห่างจากหุบป่าตาด ประมาณสิบห้านาทีของการขับรถ
อืม
นี่ครับ ถึงที่พักของเราแล้ว ชื่อว่าบ้านแสนสุขเนาะ อำเภอลานสักครับ บรรยากาศดี นี่ดู
ทุ่งนาเขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว
เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ ไม่งั้นจะสวย ย่านนี้เต็มหมดฮะ ของเรานี่ก็เต็มแล้วที่พักตรงนี้ บรรยากาศ บ้านแสนสุขรีสอร์ท เอาไปดูบ้านข้างในกัน อ่า
ลมเย็นสบายเลย
อันนี้ เป็นบ้านที่มีนอนได้สี่คนนะฮะ มีสบายนอนได้สี่คน เข้ามาดูบรรยากาศ หน้าห้องก็เห็นท้องทุ่งท้องนาแต่ว่า เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วเสียดาย เตียงสบายเลย อืม
มีสองห้องน้ำเลยนะ
ใช่ครับ อ่า อันนี้นอนได้สี่คนเนาะคุณ
อ่า
เมื่อกี้เขาเก็บตังค์เราไปเท่าไหร่นะ ผมโอนมาแล้วสามร้อย
ค่ะ อ่าก็เขาเก็บไปแปดร้อย
แปดร้อย แต่ว่าเก็บไปแปดร้อย
เก้าสิบเอ็ดก็เก็บไปพันหนึ่ง
เก็บไปพันหนึ่ง แต่ว่าพรุ่งนี้จะได้คืนสองร้อย
แต่พรุ่งนี้จะคืนสองร้อย
ก็เท่ากับว่าห้องพักนี่คืนละเก้าร้อยเนาะ
อย่านะ
ค่ะ
อ่า มา มาดู กันครับ เตียงนอนก็นอนได้สี่คน แต่ว่าเรานอนสามคน เดี๋ยวคืนนี้พี่โดก็เหมา
เอาไปเลย
หรือให้พ่อเหมา เนี่ยอันนี้อ่ามองไปทางนี้ก็ครบถ้วนฮะ
นอนนี้พี่โดดนอนนี้
แอร์
แอะ
เออ แล้วก็
ที่นอนดี
โอเค
ที่นอนครูตั๊กก็สำรวจที่นอนก่อนแข็งหรือไม่แข็ง
เพราะเขาปวดหลังอันนี้นอน
มีทีวี มีแอร์
นอน
แล้วก็เนี่ยคงจะเป็นโต๊ะทำงานผมนี่แหละ เนี่ยนั่งทำงานตรงนี้ นี่ เขามี เนี่ยฮะ สิ่งที่ให้ ตรงนี้ไม่มีอาหารเช้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็กาต้มน้ำร้อน โอเคซื้อมาม่ามาได้
น้ำร้อน โอเค ได้
นี่ ตู้เย็น ตู้เย็น
ได้แล้วคนหนู
อ่า ก็มีน้ำให้ อ่ะมาดู
มาดู
ห้องน้ำเอ๊ะตรงนี้มีซ้ายขวาสองห้องเหรอคุณ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
อันนี้อันอ๋ออันนี้อาบน้ำ ไม่ใช่อาบน้ำสิ อ่าห้องอาบน้ำนี่มี เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้แยกแยก
นะ นะ
แยกส่วนห้อง นี่อ๋อเขาแยกแบบนี้ ก็ก็ดีก็ดีเหมือนกันครับ
นะ
อ่า
นะ
นี่ครับ อ่ะโอเคละ
เหรอ
คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินทาง
วันจะมี
ชมบรรยากาศ ชมถนนพี่โดออกอาการแล้วเพราะอะไรหิวอะไร
เหรอ
โดอะไรหิวอะไร
หิวข้าว
หิวข้าวไปงั้นเราไปปิดคลิปให้พ่อก่อนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวพ่อก่อน
อ่ะ มันก็ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆติดตามต่อไปว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาอะไรทาน
ฝากกดตับใกล้ไปนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวพาไปชมตลาดใกล้ๆเนาะเขาบอกมี ตลาดเนี่ยรถเข้ามาเขาบอกเต็มแล้ว
พี่โตเร็วๆจะไปทานข้าวแล้วลูก
ก็
จะได้แล้วเร็ว
ไปทานข้าวละ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ฝากกด
จัดไป
อะไร
กดไลค์
กดแชร์
เป็นกำลังอะไร
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
จะได้ต่อไปครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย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 ครับเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ทางนี้หันมาทางนี้ บาย
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.